ป้อแม่ปี้น้องเหย วันนี้ถ้าเฮาบ่ได้ยินคนนี้ร้องเพลง มันตึงบ่ได้เด็ดขาด โอกาสนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอเชียงม่วน อยู่ตางไหนจะหา ขอเรียนเชิญครับ ท่านนายอำเภอนะครับ ท่านนายอำเภอมาขับกล่อมผลงานเพลงครับ บอกกระซิบกระซาบมา ถ้าบ่ได้ทำบุญร่วมกั๋น บ่ได้มาอยู่นี่แน่นอน เพราะฉะนั้น ส่งผลงานเพลงทำบุญร่วมชาติ นี่ แดนเซอร์สู้ไหว แดนเซอร์สู้ไหม ตัวสุดยอด แดนเซอร์เต็มเวที เอาละครับ ได้หันเลย ครับ ครับ ไหนกล่าวอะหยังกับป้อแม่ปี้น้องเจียงม่วนสักน้อยนึ่งก่อนตี้จะขับกล่อมผลงานเพลง
ครับ ก็ขอสวัสดีครับ พี่น้องเชียงม่วนนะครับ ตี้เคารพตี้น่ารักทุกท่านเนาะ วันนี้ก็หลายปี๋แล้วครับ เฮาบ่ได้จัดกิจกรรมม่วนๆ ฮาๆ ในลักษณะนี้เนาะ นะครับ วันนี้ก็ม่วนกั๋นเต็มตี้นะครับ แต่ว่าพอเข้าตี้เข้าทางแล้วก็ วันนี้ออกตังนอกบ้านนะครับ ก็อยู่บ้านเฮานี่แหละครับ ในชุมชน แถวบ้านป่าซางคำ บ้านหลวง บ้านปิ๋นอย่างเนี้ยนะ บ่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ก็ห่วงความปลอดภัยครับ ครับผม ก็ขออนุญาตสักเพลงนึ่งเนาะ นะครับ สวัสดีปี๋ใหม่ครับ โชคดีปี๋ใหม่ครับ ขอหื้อเจริญรุ่งเรืองครับ ร่ำรวย ร่ำรวยครับ ทุกท่านทุกคนครับ ก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมกัน บาดนี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญก่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า อ้าว คิดกันหน่อย ชูมือกันหน่อย ให้กำลังใจท่านนายอำเภอหน่อย น้องจากคนนี้ ขอลาน้องจ๋า น้องจ๋า จงได้ปราณี ขอหอม สักที คนดี ก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ย อย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไทย อโหสิกรรมเถิดนา ถ้าพี่พลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่ จะได้ อย่าได้อาวรณ์ บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากลงเจ้าใส่ข้าว พี่ก็จะให้พร จากนี้วันนี้ คุณพี่ไปถึงเมืองอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากลงเจ้าใส่ข้าว พี่ก็จะให้พร จากนี้วันนี้ คุณพี่ไปถึงเมืองอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ เอาเนาะ ขอบคุณครับ อ่านบ่ออกอะ สายตาบ่ดี สายตาบ่ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเต้นแล้วกันเพลงนี้ เอากำนันบอก กำนันบอก ฝนจะตกแล้วครับเนี่ย
กว่าจะรู้ว่าเธอมีลูกสอง รักเราจึงต้องถลำไปแล้วครึ่งตัว เพราะเธอไม่บอกว่าเธอมีลูกผัว ตัดใจรักเธอมามัว คิดว่าชัวร์เป็นรักสำรอง รอยยิ้มมนต์เสน่ห์ลูกได้ลุ่มหลง งามแท้ ลูกสอ น้องงามบาดใจ น้อง อารมณ์ ลมใช้ไร แม่คุณเป็นลูกสะใภ้ ใคร ได้มาครอง ทำใจไม่ถูกเห็นเธอลูกเรียกเธอว่าแม่ ความรักเลยแย่ พันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขออำลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีเจ้าของมองใจเศร้าในอารมณ์ เมื่อพี่รู้ ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสำรองหม่นหมองพี่ต้องอกตรง เห็นเป็นน้ำผึ้ง เมื่อซึ้งกับไกลขืนคง ขอลาเอวกลม ไม่สนก็โดนลูกปืน
เอ้าชูมือกันหน่อยยิ้มกันหน่อย
เดี๋ยวกำนันตำบลจังหวัดจะร้องเพลงต่อนะครับ ทำใจไม่ถูกเห็นถูกเรียกเธอว่าแม่อีแม่อีแม่ รักเลยแย่ พันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขออำลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนมีเจ้าของปลอบใจเศร้าในอารมณ์ เมื่อพี่รู้ ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสำรอง หม่นหมองที่ต้องอกตรง เห็นเป็นน้ำผึ้ง ไม่ซึ้งกับกายขืนคง ขอลาเอวกลม ไม่สนแล้วจะโดนลูกปืน
ครับก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์เนาะขอพ่อแม่พี่น้องยัง